บันทึกเส้นทางด้วย Geo Tracker GPS Tracker
Hang out, let's go.
แอปพลิเคชัน Geo Tracker GPS Tracker เป็นแอปพลิเคชันสำหรับใช้ทำการบันทึกเส้นทางของการเดินทางที่ยอดเยี่ยมด้วยสมาร์ทโฟนในแบบ Android ซึ่งแอปนี้สามารถจะทำงานร่วมกันกับ Google Maps หรือ Open Street Maps เพื่อใช้ทำการบันทึกเส้นทางได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ รวมถึงการบันทึกข้อมูลในเชิงลึกต่างๆ อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยความเร็ว กราฟการเปลี่ยนแปลงระดับความสูง ไปจนถึงการจัดการ และการส่งออกไฟล์ข้อมูลมาตรฐานสากล GPX หรือ KML ซึ่งมีความสำคัญในการนำข้อมูลจากการบันทึกเส้นทางไปใช้งานต่อ เพื่อวิเคราะห์ หรือแบ่งปันข้อมูลกันได้ในขั้นต่อไป ขอเรียนเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
วิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน Geo Tracker GPS Tracker เปิดแอป Play Store แตะที่ไอคอนรูปแว่นขยาย พิมพ์ค้นหาแอปด้วยคำว่า Geo Tracker ให้แตะเข้าที่แอป Geo Tracker GPS Tracker ของ Ilya Bogdanovich ตรวจดูรายละเอียดและรีวิว แตะที่ปุ่มติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้แตะที่ปุ่มเปิด ติ๊กเครื่องหมายเพื่อยอมรับข้อตกลงในแถบ User Agreement แล้วแตะที่ปุ่ม Continue แตะปุ่ม Next แตะปุ่ม Next แตะปุ่ม Thanks สร้างทริปใหม่แล้วแตะที่แถบ Add แตะที่ไอคอนตำแหน่งปัจจุบัน อนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่ง แอปพลิเคชัน Geo Tracker GPS Tracker ก็พร้อมที่จะสามารถให้เราใช้งานได้ค่ะ วิธีบันทึกเส้นทาง แตะที่ปุ่ม Record สีแดง เพื่อเริ่มบันทึกเส้นทาง แอปพลิเคชัน Geo Tracker GPS Tracker จะทำการบันทึกเส้นทางตามตำแหน่ง GPS ในขณะที่เรากำลังเดินทางไว้ จนกว่าเราจะสั่งให้หยุดทำการบันทึกเส้นทาง เมื่อสิ้นสุดเส้นทาง ให้แตะที่ปุ่ม Stop เพื่อหยุดการบันทึกเส้นทาง วิธีดูแผนที่และข้อมูลเส้นทางที่ได้ทำการบันทึกไว้ เปิดแอปพลิเคชัน Geo Tracker GPS Tracker แตะที่ไอคอนเมนูด้านบน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็น 3 ขีด แตะเลือกแถบรายการที่บันทึกไว้ แตะไอคอน Map ภายในแถบรายการที่เลือกไว้ แผนที่เส้นทางที่ได้ทำการบันทึกไว้จะแสดงขึ้นมา แตะที่ไอคอน Statistics เพื่อดูรายละเอียดของบันทึกเส้นทาง วิธีดูแผนที่และข้อมูลเส้นทางพร้อมกันหลายรายการ แตะที่ไอคอนเมนูด้านบน ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูป3ขีด แตะเลือกรายการที่ต้องการพร้อมกันหลายรายการ ในตัวอย่างนี้เราจะทำการเลือกรายการพร้อมกันจำนวน 2 รายการ ในแผนที่จะแสดงบันทึกเส้นทางขึ้นมาพร้อมกันทั้ง2รายการ แตะที่ไอคอน Statistics เพื่อดูรายละเอียดของบันทึกเส้นทาง ภายในรายละเอียดของบันทึกเส้นทางก็จะแสดงรายละเอียดขึ้นมาทั้ง2รายการด้วยเช่นกัน
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ